พลตำรวจตรีโกวิทพลตำรวจตรีบุญสืบนะครับ มันก็ เล็กพอสมควรนะในที่สุดทางสำนักงานตำรวจแห่งชาติก็
ค่ะ
ขีดเส้นใต้3ประเด็น3ข้อกล่าวหาเอาไว้ก่อนซื้อขายตำแหน่งในกองบัญชาการสอบสวนกลาง
ค่ะ
อ้างเบื้องสูงเก็บส่วยน้ำมันเถื่อนในภาคใต้
ค้าน้ำมันเถื่อนพื้นที่ภาคใต้
นะฮะ
ค่ะ
และอ้างเบื้องสูงเปิดบ่อนรัชดา
กลางกรุง
และถ้าพูดกันตรงนี้ทำให้ผมนึกถึง ตัวละครตัวหนึ่ง เสี่ยโจ้ปัตตานี
เสี่ยโจ้ปัตตานีคือสหชัยเจียนเสริมศิลป์ตอนนี้หนีคดีอยู่นะคะ
ชื่อจริงๆก็คือ นะฮะไปถึงไหนอะไรอย่างไร
หลบหนีคำพิพากษาจำคุกนะคะที่ศาลจังหวัดปัตตานี
ชัดเจนว่าสหชัยเจียนเสริมศิลป์เสี่ยโจ้ปัตตานีเนี่ย เป็นนักธุรกิจสีเทาๆก็ค้าน้ำมันเถื่อน
ค้าน้ำมันในทะเลเหมือนกันในพื้นที่ภาคใต้
ค้าไม้เถื่อน แล้วก็เป็นเจ้ามือ หวยใต้ดินและอื่นๆอีกเยอะแยะนะฮะ
ค่ะ
ปรากฏว่าก็ถูกจับกุมดำเนินคดีศาลที่จังหวัดปัตตานีก็พิพากษาจำคุกจำเคิกอะไรประมาณนั้น
จำคุก1 ปี9 เดือน
ปรากฏว่า
หนีหายไปตั้งแต่9 ตุลา
เสี่ยโจ้ หนีคุกจากคำสั่งศาล จังหวัดปัตตานี จากวันนั้นถึงวันนี้ได้ร่องรอยหรือไม่มีโอกาสตามกลับมาได้หรือเปล่าและที่สำคัญที่สุดนะฮะเสี่ยโจ้ปัตตานีจะเชื่อมร้อยกลับมาที่ พลตำรวจตรีโกวิท ส่วยน้ำมันเถื่อนหรือไม่
ไปกันที่พันตำรวจเอกปราบพานนะคะมีมงคลค่ะรองผู้บังคับการตำรวจภูธรจังหวัดปัตตานีนะคะสวัสดีค่ะ
ไปกันที่ สวัสดีครับรองฮะ
ท่านรองคะ
รองผู้การฮะ
ครับสวัสดีครับคุณดนัยคุณอมรรัตน์ครับ
ค่ะ
ครับเสี่ยโจ้ปัตตานีนะฮะตัวสหชัยเจียนเสริมสินที่หนีศาลไปนะฮะ จนกระทั่งถึงนาทีนี้มีร่องรอยไหมฮะไปอยู่ที่ไหนอะไรอย่างไรมีโอกาสจะตามกลับมาได้ไหมฮะ
ค่ะ ได้เบาะแสบ้างไหมคะ
ครับขออนุญาตเรียนให้ทราบครับในสหชัยหรือโจ้นี่ก็ได้หลบหนีใน อาจจะเรื่องเกี่ยวกับการหลบหนีที่คุมขัง
อืม
เหตุเกิดที่ศาลจังหวัดปัตตานีนะครับ
ครับ ครับ
อืม
แล้วก็ขอเรียนให้ทราบว่าทางตำรวจภูธรจังหวัดปัตตานีโดยท่านผู้การเองนะครับก็ได้
ครับ
จัดชุดในการติดตามจับกุมมาโดยตลอดนะครับ
ค่ะ
ครับ
ในช่วงนี้ก็ นอกเหนือจาก เรื่องการติดตามนายสหชัยโดยตรงแล้วนะครับ
อือหือ
ก็ขอเรียนให้ทราบว่านายสหชัยนั้นเป็น ก็เป็นที่รับทราบกันอยู่แล้วนะครับว่าเป็นผู้ลักลอบค้าน้ำมันผิดกฎหมายนะครับ
อืม
แล้วก็มีเครือข่ายในการกระทำความผิดมากมายนะครับ
ครับ อือหือครับ
นอกจาก จะมีหมายจับของศาลจังหวัดปัตตานีแล้วนะครับก็นายสหชัยและพวกนะครับก็
ครับ
ยังมีหมายจับของศาลจังหวัดสงขลาเรื่องเกี่ยวกับการลักลอบค้าน้ำมันเถื่อนด้วยนะครับ
ครับ อืมครับ
ก็หลังจากเรื่องนี้แล้วนะครับทาง
อืมศาลสงขลา
ครับ
ตำรวจภูธรจังหวัดปัตตานีก็มีการ
ครับ
จัดชุดไล่ล่าก็ติดตามจับกลุ่มนะครับก็มีการจับกลุ่มแล้วก็ติด
ครับ
แล้วก็กดดันให้มอบตัวในเครือข่ายแล้วก็ในญาติพี่น้องคนใกล้ชิดของนายสหชัยเรื่องเกี่ยวกับหมายจับของ
อือหือ อือหือ โอเคครับ
ลักลอบการค้าน้ำมันเถื่อนของจังหวัดสงขลาได้หลายรายนะครับก็ขอเรียนให้ทราบสำหรับตัวนายสหชัยเองเนี่ยตอนนี้ก็ทราบมาว่าจากการสืบสวนทราบว่าตอนนี้หลบหนีอยู่ต่างประเทศนะครับ
ครับ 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 เอาไปต่างประเทศแล้วเหรอฮะ
ไปทางฝั่งไหนคะของประเทศ
ก็ ประเทศเพื่อนบ้านเนี่ยนะครับแล้วก็ออกจากทางด่
อ๋อ
ด่านไหนคะ
านที่ด่านธรรมชาตินะฮะก็ขออนุญาตเรียนให้ทราบนอกจากนั้น นอกจากนั้นแล้วทางนายสาชัยและภรรยาของนายสาชัยก็และลูกและน้องสาวนะครับก็ยังก็หลบหนีออกจากจังหวัดปัตตานีนะครับ
อ๋อครับ
ก็กำลังติดตามไล่ล่าจับกุมตัวอยู่ครับ
โอเค
อืม
สรุปว่าเสี่ยโจ้ปัตตานีขณะนี้หนีไปกบดานอยู่ทางฝั่งมาเลเซียคำถามก็คือว่าเขาหนีออกไปทางสุไหงโกลกหรือว่าทางตากใบฮะ
ขอเรียนให้ทราบว่าไม่ใช่ ไม่ใช่จังหวัดมาเลเซียครับก็เป็นประเทศเพื่อนบ้านนะครับขออนุญาต
ประเทศเพื่อนบ้าน
ไม่เปิดเผยก่อน
แต่ไม่ใช่มาเลเซีย
ไม่ใช่ฝั่งมาเลใช่ไหมคะ
ครับไม่ใช่ครับไม่ใช่ครับ
อืม
แต่ว่าเป็นประเทศเพื่อนบ้านนะฮะ
ครับผมครับครับ
ค่ะ
อ๋อถ้างั้นรู้ละ
ฝั่งกัมพูชาหรือเปล่า
ถ้าไม่พม่าก็เขมรเนี่ยจะเป็นสอง
กัมพูชา
จะเป็นสองประเทศที่ไปกบดานได้ง่ายนิดหนึ่ง
ครับแต่ทางเราเอง ก็มีการประสานกับ ทางด่านต่างๆนะครับรวมทั้งมีการ
โอเค ครับ
ชุดสืบสวนก็
ครับ
ติดตามไปตาม
ครับครับ
ด่านต่างๆเช่นกันครับ
อืม
แล้วมีการประสานเพื่อขอให้ทางฝั่งโน้นที่ช่วยส่งตัวจับและส่งตัวมาให้ไปถึงไหนอย่างไรบ้างครับ
ครับจริงๆก็มีการประสานเรื่องนี้ครับ
อืม
ไปทางประเทศเพื่อนบ้านเช่นกันโดยทางเครือข่ายของตำรวจ
อืม
ด้วยกันนะครับตำรวจเพื่อนบ้านด้วยกันครับ
อืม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  เขาให้ความร่วมมือไหมถามกันตรง
จริงๆก็เรามีการประสานงานแต่กันอยู่แล้วนะครับโดยเฉพาะอย่างยิ่งเรื่องเกี่ยวกับใกล้ที่จะถึง ใกล้ถึงอาเซียนเรื่องเกี่ยวกับการความร่วมมือของตำรวจอาเซียนก็มีอยู่แล้วนะครับ
ๆอืมอืมอืม
อืมค่ะ
ทางตำรวจพม่าเนี่ยยืนยันว่าเขา ให้ความร่วมมือ
เข้าใจว่าคุณแต่ไหนก็บอกแล้วคนผมเคยถามถูก ก็คิดว่าคงประเทศเพื่อนบ้านที่ประสานงานก็อยู่ระหว่างการติดต่อประสานงานอยู่ครับก็คิดว่าคงจะมีข่าวดีในเร็วๆนี้ครับ
อืมอืม อากัปกิริยา อากัปกิริยาของตำรวจพม่าเขาโอเคนะ และคิดว่าจะมีข่าวดีในเร็วๆนี้นะฮะ
ครับยืนยันครับ
ยืนยันนะฮะตรงเป็นพม่านะฮะ
ครับ
อืม
ที่จริงผมก็รู้ว่ามันเป็นพม่าอยู่ใช่ไหมใช่ไหมฮะ
อืม
ครับคงไม่ขอตอบคุณดนัยกับคุณอมรรัตน์
ที่ โอเค โอเคโอเคทีนี้ เขาหลบไปพม่าเนี่ยเขาไปทั้งครอบครัวเลยเหรอฮะ
ทางการสืบสวนจะเป็นพม่าหรือไม่นี่ขออนุญาตไปตอบก่อนไม่
โอเคไม่เป็นไร
ค่ะค่ะค่ะ
ตอบนะครับ
ไม่เป็นไรไม่เป็นไร
แต่
อาจ
ไม่เป็นไร
ภรรยาและลูกด้วยหรือเปล่าคะ
เป็นว่าทาง ครับแล้วก็รวมทั้งน้องสาวด้วยนะ
น้องสาว
ครับ
ค่ะ
อ๋อเหรอฮะ ที่ยังตกค้างในประเทศไทยยังหนีไม่ทันนะฮะก็เป็นพวกลูกข่ายเท่านั้นเองนะฮะ แต่ว่าทั้งครอบครัวคนหนีไปทางฝั่งนู้นแล้วล่ะโอเคทีนี้ ถามกันตรงๆนะฮะเสี่ยโจ้ปัตตานีเนี่ยเชื่อมโยงกับสายส่วยน้ำมันเถื่อน ที่พลตำรวจ โทพงษ์พัฒน์พลตำรวจตรีบุญสืบพลตำรวจตรีโกวิทเนี่ยกำลังถูกดำเนินคดีอยู่ณขณะนี้หรือไม่ครับเป็นสายส่วยนั้นเลยหรือเปล่าฮะ
ก็ขอเรียนให้ทราบว่าจากพยานหลักฐานที่ทางตำรวจตอนนี้รับทราบก็ยังไม่มีหลักฐานยังไม่มีหลักฐานที่เกี่ยวพันถึงนะครับแล้วก็ขออนุญาตเรียนให้ทราบว่าทางจากการสืบสวนการลักลอบค้าน้ำมันของนายสายชัยนี่เป็นการลักลอบค้าน้ำมัน
อ๋อเหรอ
ที่หน้าน้ำ ในทะเลนะแล้วก็เป็นหน้าน้ำสากลนะครับ
โอเคเข้าใจ ครับครับ
อ๋อในหน้าน้ำ
ขออนุญาตเรียนให้
ครับ
สากล
ทราบนะครับ
ครับครับ
ตอนนี้ยังไม่มีพยานหลักฐานที่เกี่ยวพันถึงที่ทางคุณนายกับคุณอมรรัตน์สืบทราบครับ
เสี่ยโจ้ปัตตานียังไม่มีหลักฐานเชื่อมไปที่พลตำรวจตรีบุญสืบพลตำรวจตรีโกวิทใช่ไหมฮะ
จากการรวบรวมพยานหลักฐานของพนักงานสอบสวนของตำรวจภูธรจังหวัดปัตตานียังไม่มีครับ
โอเค
ค่ะหรือว่าเป็นคนละกลุ่มกันหรือเปล่าคะ
โอเค
ก็หลักฐานพยานหลักฐานยังไม่พาดพิงถึงนะครับ
โอเค โอเค โอเคเอาละ
อ๋อค่ะ
ขออนุญาตเรียนครับ
ครับขอบคุณมากครับรองครับสวัสดีครับ
ขอบคุณนะคะท่านรองผู้บัญชาการตำรวจภูธรจังหวัดปัตตานีนะคะพันตำรวจเอกประพานมีมงคลค่ะ
ครับสวัสดีครับ
ผมยืนยันนะ
ว่า
โจ้ปัตตานีกับ โกวิทวงศ์รุ่งโรจน์เนี่ย อาจจะพูดเลยพอละพักเถอะ
พักสักครู่ค่ะ
เอาเป็นอย่างนี้เวลามันน้อยนะ
เวลาสั้นๆว่าไงคะ
มีมหามิตรของคสช.กลุ่มหนึ่งฟังให้ดีนะ
มหามิตร
มีมหามิตรของคสช.กลุ่มหนึ่ง ไปดูหมอ หมอบอกว่าช่วงเนี้ยผงมันเข้าตา
อืม
อย่าไปยุ่ง อย่าไปเตือนเดี๋ยวซวย
อ่า
ให้รอ หลังวันที่ 26 พฤศจิกา
อืม
จึงจะตาสว่างตอนนั้นแหละจะไปเตือน
บอกอะไรได้ใช่ไหม
จะไปบอกอะไรไปเตือนไปบอกอะไรกันตอนนั้น
อืม
ตอนนี้อย่าเดี๋ยวซวย
อ๋อเหรอคะรอวันพรุ่งนี้ก่อน
ไม่ใช่รอวันที่26ก่อนหลัง26ไปแล้วจึงจะตาสว่างโอ้
พรุ่งนี้ไง อืม
เอ๊ะแต่เห็นมีหมอคนหนึ่ง
แต่มีโหรชื่อดังของเมืองไทยนะคะโสรจะนวลอยู่นะบอกว่าดวงเมืองวันที่ 26 พฤศจิกายนนี้ดาวเสาร์จะย้ายจากราศีตุลมาราศีพิจิกนะคะก็จะส่งผลให้ดวงเมืองตกมรณะเป็นจุดเริ่มต้นของเหตุการณ์รุนแรงของบ้านเมือง
ไม่ทราบสิครับ
เอาละสิ
ไม่ทราบสิครับหมอของมหามิตรของคสช.กลุ่มนั้น ยืนยันนะครับ <laughs> ต้องหลัง 26 พฤศจิกาจึงจะตาสว่างอยากจะเตือนอะไรอยากจะไปเสนอความเห็นอะไรให้รอจังหวะนั้น
ให้รอจังหวะ
ตอนนี้ผมเข้าตาอย่ายุ่งเดี๋ยวซวย ดังนั้นเราต้องรีบ ตีหัวแล้วต้องรีบเข้าบ้านไม่งั้นเดี๋ยวซวย
เรารากันไป <laughs> หมดเวลา